เอาล่ะก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็มีกับผมนะครับ HGT Gamer นะครับ เอ้ย Gamer นะครับทุยเกมเมอร์นะครับทุย เกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้นะครับ ก็จะมาสอนวิธีการทำปลานะครับปลาเอ้ยไม่ใช่ทำปลาสอนวิธี เอ้ยรีวิวปราณดิปราณรีวิวปราณเพลิงใน map Demon Fall นะครับผมก็ ก่อนที่ไปดูคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม ก็ขอคนละหนึ่งไลค์ก็พอนะครับผม ไม่งั้นนี่มันจะไปบีบคอคุณนะครับ โอเค เริ่มมาเลยนะครับ ที่ skill แรกนะครับ ของปราณเพลิงนะครับผม ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ให้เราสูบปราณครับ สูบสูบบ้องเหมือนสูบบ้อง <laughs> ทุยไม่ใช่ครับ ก็ skill แรกนะเป็นการเหมือนพุ่งไปฟันนะครับ ดูนะครับ ปิ้วนั่นแหละครับ ก็จะไกลประมาณนี้นะครับ ก็ ก็มาดูกันที่ skill สองกันเลยนะครับ ผม skill สองนะครับ ก็จะเป็นแบบว่าเป็นประมาณแบบว่า skill ระยะแบบโอ้ยเป็นวงนะครับ <laughs> ทำได้แบบเป็นวงกว้างนะครับ นี่นะครับก็ประมาณนี้มันจะเป็นการงัดศัตรูขึ้นไปนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะครับผมเอาใหม่อีกทีนะครับเอาไม่เอาใหม่ด้วย skill คิวได้นะครับ ก็วันนี้จะรีวิวแบบรีบๆนะครับผมก็ skill ที่สามนะครับ คือการเอ่อปล่อยแบบนี้ไปนะครับ ไม่รู้เรียกว่าอะไรนะครับ เอาตายเลยชิบหายเอ้ย อ่าไม่เป็นไรครับไปหาตัวใหม่ได้ ปึ๊บอ่านั่นแหละ ก็ต่อไปนะครับ มาอยู่กันที่ skill ที่สี่นะครับผม ก็ skill ที่สี่นะครับ ก็จะเป็นประมาณแบบว่า อันนี้เป็นเสือนะครับ ไม่ใช่มังกรนะครับ ปิ้วเป็นเหมือนแบบว่าคล้ายๆหัวเสือนะครับ ก็ประมาณนั้นเลยนะครับ ก็จะเป็นแบบว่า skill แบบโคตรกว้างเลยครับ แต่ต้องอยู่ใกล้ๆหน่อยนะครับ โคตรแรงนะครับ skill เมื่อกี้ ซึ่งไอ้ดาบของปราณเพลิงนะครับ ถ้าเราสูบปราณใช่ไหมครับ มันจะทำให้ไอ้น่ะติดไฟนะครับ ดูนี่นะครับ เอาชิบหายค้างเหรอวะอ๋อ ใช่ครับ มันจะติดไฟแบบนี้นะครับ ก็และ skill สุดท้ายนะครับผมก็ คือการ เอ่อ <laughs> ผมก็อธิบายไม่ถูกเหมือนกันครับ ก็จะดูเอาเองแล้วกันครับ เอาชิบหายโดนตี อ่า อย่าดูนะครับผม เอาเฮ้ย skill เอา what the fuck โอเคนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้นะครับ ก็ skill ก็ cooldown เรียบร้อยนะครับ ก็มาดูใหม่นะครับ มันต้องแบบว่า ฟึบ เอ้า ไม่ได้แล้วนะ ก็ทำถ้าทำได้ก็มันก็จะประมาณแบบว่าเป็นเหมือนเป็นการสะท้อน damage นะเป็นแบบว่าเป็นเพลิงรอบๆตัวนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะเป็นไม่รู้นะครับว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมต้องรอ skill cooldown สักนิดนึงนะครับ โอเคนะครับ ผมตอนนี้นะครับ skill ก็ cooldown เป็นที่เรียบร้อยนะครับ รู้สึกเหมือนว่าจะต้องทำประมาณแบบว่าฟึบนี่นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ก็คือต้องกดแบบว่า ให้มันพอดีครับ ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันต้องกดเหมือนยังไงนะครับ ผมก็กดแบบสุ่มๆนะครับใน skill ห้าเนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ เพราะเอาติดไฟตายเฉย เพราะว่ามันใช้ เอ่อ ไอสูบปราณเยอะนะครับ ก็คือ แต่ก็คือมันต้องแบบว่าปลามันต้องสูบไวๆจริง ครับอ่านั่นแหละ <laughs> งงเกมนี้ไม่ติด rate ได้ไงฟันซะขนาดนี้ ก็จะบอกก็ skill นะครับ ก็ในส่วนของ stat เอ้ยใน status stat นี่นะครับ ก็ พอสอบใช่ไหมครับ สอบเสร็จแล้ว เอ้ย พอเรียนปราณเสร็จแล้วนะครับก็จะให้ skill หนึ่งมาฟรีนะครับ คือ skill แรกนะครับ ทุ่งทุก skill นะครับ ใช้สาม point นะครับ skill point นะครับผม ก็มันจะมีห้า skill นะครับผม แต่ถ้าทุกคนนะครับมี เอ่อตระกูลเรนโกคูนะครับ คุณก็จะสามารถมีหก skill ได้นะครับผม มันเป็น skill ที่แบบโคตรเท่เลยครับ หล่อเท่มากๆ ไปหาดูเอาเองก็ได้นะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจเอาขึ้นมาแล้วครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ท่านผู้ชมนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะครับ พูดอีกทีชิบหายอีกแล้วเอ้ย ก็ สำหรับวันนี้นะครับ ก็ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย